หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ ซี โก ที เอช บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant อาร์ โอ วี Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยา อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใน description สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวปืนใหม่ที่กำลังเข้ามาในซีซั่นที่ เจ็ด ของ เซิร์ฟ Global นะ โดยก็จะเป็นปืนนะครับ DBR นั่นเองนะ โดยอยู่ในตระกูลปืน ดี เอ็ม อาร์ นะ โดยเรามาดูในส่วนของ stat ปืนกันก่อนดีกว่านะครับ โดย stat พื้นฐานนะครับ แรงดีดแนวตั้งอยู่ที่ สามสิบเจ็ด แรงดีดแนวนอน สามสิบสี่ ความไวในการเล็ง ห้าสิบเอ็ด ความแม่นยำ แปดสิบหก ความนิ่งเมื่อยิงแบบ hip fire อยู่ที่ แปดสิบห้า ระยะหวังผล หนึ่งร้อยสี่สิบ โหมดการยิงจะมีแค่ยิงทีละนัดนะครับ ขนาดกระสุนที่ใช้อยู่ที่ เจ็ดจุดหกสอง เอ็กซ์ ห้าสี่ อัตราการยิงจะอยู่ที่ ห้าร้อย นัดต่อนาที พลังการยิงที่ปานกลางอีกนะ เออ ความเร็วปากกระบอกปืนอยู่อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม กำลังกายที่ใช้เมื่อยิงเนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดห้า เลยนะครับ นี่ก็เป็น stat ปืนพื้นฐานนะ ส่วนตัวผมมองว่าปืน DBR เนี่ยครับผมเป็นหนึ่งปืนที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เอามาเป็นปืนหลักในการลง raid นะ แต่ว่าถามว่ามันยังใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับสำหรับใครที่มีการวางเป้าที่แม่นยำนะครับ ปืนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถกดยิงแบบอะไรว่าแบบยิงเหมือนลูกซองอ่ะเออแบบตั้มๆอ่ะเออ <laughs> เออเหมือนลูกซองตั้มๆนั่นแหละนะกระสุนที่ใช้เนี่ยก็เป็นถึงกระสุนสไนเลยนะมันก็แรงนะครับ ถามว่าแรงไหมมันแรงอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเรามาดูในส่วนของพลังการยิงจะอยู่ที่แค่ปานกลางนะครับ ซึ่งผมมองว่าอาจจะอืมยิงระยะไกลเนี่ยได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะมันอาจจะยิงยิงไม่ค่อยร่วงนะครับ เออ ประมาณนั้นนะ ซึ่งปืนนี้เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่แบบประมาณ ห้าเต็มสิบแล้วกันนะครับผม ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเลยนะ <laughs> สำหรับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืน DBR นั่นเองนะ